มันคือปีศาจร้ายอสูรกายแถบเอเชียที่ใครๆก็ต่างเกรงขามนั่นก็คือ เจ้า อาร์ สามสิบห้า ตัวร้ายทุยคนละเรื่องไรโจ๊ก ก็สำหรับใครที่ติดตามพี่มานานนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้พี่ได้ไปอยู่แก๊งแก๊งหนึ่งนะครับนั่นก็คือแก๊งที่มีชื่อว่าโลเปส หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มาอยู่แก๊งนี้ได้ไงเออเฮียโจ๊กมึงมาอยู่ได้ไงวะซึ่งพี่บอกเลยว่าด้วยฝีมืออันแพรวพราวของพี่ถึงอาจจะต้องทำให้สมิธโลเปสชวนพี่เข้าไปอยู่แก๊งเลยทีเดียวอ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็คือนะครับพี่นะครับก็เลยได้มานะครับที่ได้รู้จักเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนอยู่โลเปสอยู่แล้วแล้วเพื่อนก็เลยชวนมาเล่นนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้สัมผัสแก๊งที่มีชื่อว่าโลเปสสักทีหนึ่งซึ่งพี่ก็เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งซึ่งในแก๊งนี้บรรยากาศและอัธยาศัยดีมากค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบรรยากาศตอนที่เข้าแก๊งตอนแรกนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆทุกคนสนุกเลยครับเจ้าปีศาจร้ายโลเปส
โจครับเดี๋ยวผมรบกวนเปลี่ยนเปลี่ยนแท็กเปลี่ยนแท็กเลยนะครับ
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
เออลูกพี่ลูกพี่ ไหนไหนไหนบอกบอกจะสร้างแก๊งเองพี่
ใช่แล้วครับทุกคนพี่เคยจะสร้างแก๊งเองแต่มันไปไม่รอด
หนูขอไปหา
ฮะใครนะใครสร้างไม่สร้างนะฮะขี้เกียจไม่ทำแล้วเหนื่อย <laughs> แค่คิดก็เหนื่อยแล้วแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะให้ไอเม็ดเขียวมาสองเม็ดอ่ะในในแก๊งในแก๊งโลเปสอ่ะแบบให้มาฟรีๆเลยนะใช่ครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในโลเปสเขาให้เม็ดเขียวผมมาตีถุงมือแล้วก็ให้เงินอีกสองแสนซึ่งเป็นความบังเอิญมากที่ผมได้มาเข้าในรอบนี้เออแล้วก็แบบตอนนั้นคือน่าจะแบบจะไปตีถุงมือบวกห้าเล่นนะมันก็เลยแตกลงมาเหลือสามแล้วก็น้องเขาให้เงินมาอีกสองแสนอะอะไรนะอ่ะลดครับตอนแรกตอนแรกของผมบวกสี่ตอนนี้เหลือบวกสามจะตีขึ้นบวกห้ามันไม่ติดตีไปตีไปสามเม็ดไม่ติดสองแล้วก็ลดขั้นหนึ่ง
สภาครับทำเรื่องคนเข้าแก๊ง
ลูกกูอยู่นี่นี่เอง
ไอ้ปะปะไอ้ปะปา
พี่ถอดรองเท้าใส่หน้าแกคู่เลย
ไอ้ปะปาที่เธอว่าน่ะวันนี้เราไม่เอาคนเข้าแก๊งให้มันแล้วนะ นี่
ครับสภา
ไปพี่เซตเอาเข้าให้หน่อย
ไก่ไก่ตาฟ้า
อ๋อเขาเขาให้แก้แล้วครับให้แก้แล้วเป็น แอล พี เอส
รับเหรียญแก๊งหน้าตู้ตรงไหน
ตรงนี้เลยครับพี่ไก่ครับรับเหรียญแก๊ง
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ของโลเปสใช่ไหม
ใช่คนนี้เอ้ยต้องไปใส่ชุดมาก่อน
ต้องต้องใส่ชุดแก๊งมาก่อนครับ
อ๋อ
อ่าครับโอเคครับ
ได้ครับขอรบกวนนะครับ
เอ๊ะให้เขาแต่งคลิปหน่อยเว้ย
อุ้ยเขินว่ะไม่เอาไปเปลี่ยนธรรมดาเลย <laughs> คนมันเยอะว่ะเขินว่ะเลขอะไรอะฮะ
เจ็ดเจ็ดสี่ห้าจะเป็นฮูดครับ แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์จะเป็นสูทส่วนมากเราจะมีแค่เสื้อนะครับ กางเกงเราจะใช้สีดำไม่ไม่มีสีชมพู
เจ็ดห้าศูนย์สูตร
ใช่ครับเจ็ดสี่ห้าเป็นฮูด
เสือและคุณผู้หญิง อ้าว
มึง
ไม่ช็อต
คุยกับเขาครับมึงเห็นแฟนเขาเสื้อดำอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เฮ้ย มาว่ะ ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงอ้าว
ก็น่ารักอะพี่จู
อันนี้โมบ้าโอ้ยอยู่นู่นดู
เฮ้ย เราใส่สูทแล้วจะเดินออกมาแบบนี้ได้ไงวะ ขอเท่ๆหน่อยละกัน
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back.
ไปแล้วไปมีสองเหรียญมีสองเหรียญอีกหนึ่งร้อย
สองฝั่งขวา
ถูกปะวะ
คุ้มไม่อยาก
ตัดไม่คุ้ม
แล้วแต่
มาแล้ว
เออสวย
หลังจากที่เราได้ไม้นะครับ เราก็ไม่รีรอเราก็ไปเล่นกิจกรรมทันทีเลย พี่บอกเลยว่าพี่โคตรโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โจ๊กมึงเอาดีๆดิสัตว์
I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.